Oxygeskin ครั้งแรกของนวัตกรรมจากประเทศฝรั่งเศสที่อยู่ใน Le oxi Whitening Serum ที่จะมาช่วยเติมออกซิเจนให้ผิวของเราได้หายใจได้ และวันนี้ลูกค้าก็จะได้สัมผัสจากที่นี่เป็นที่แรกค่ะทำไมผิวของเราถึงต้องการออกซิเจนวาวขอยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างว่าสมมุติเวลาที่เรารู้สึกขาดอากาศหายใจ รู้สึกขาดออกซิเจน แน่นอนว่าเราก็ต้องรู้สึกอึดอัด รู้สึกหายใจไม่ออก รู้สึกแย่ รู้สึกแบบภายในเราไม่ดีเลย แน่นอนว่าเราจะรู้สึกแบบนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ จากผิวของเราที่ต้องการการหายใจอยู่ตลอดเวลา ต้องการออกซิเจนอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แต่แน่นอนว่าการผลิตออกซิเจนในผิวของเรา กระบวนการต่างๆ ที่ผลิตออกซิเจนภายใต้ผิวของเราเนี่ย แน่นอนว่าเมื่อเวลาของเราผ่านไปล่วงเลยไปอายุของเรามากขึ้น การผลิตเหล่านี้ก็จะถูกลดลงลดลงไปเรื่อยๆ ซึ่งนั่นแหละค่ะเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดปัญหาต่างๆตามมา ที่เป็นปัญหาตามวัยที่เราเองก็ไม่อยากที่จะเจอมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำรวมไปถึงริ้วรอยต่างๆ นี่แหละค่ะคือการที่เราไปดูแลตั้งแต่ต้นเหตุว่าทำไมผิวของเราถึงต้องการออกซิเจน ที่หล่อเลี้ยงในร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลา จากการยกตัวอย่างนี้ทุกคนพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมผิวของเราถึงต้องการออกซิเจนอย่างมากและจำเป็นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นความโดดเด่นของแบรนด์โรสโกเป็นความโดดเด่นของ Le oxi Whitening Serum ตัวนี้ ที่จะมาช่วยบำบัดผิวของเราให้มีออกซิเจนที่หล่อเลี้ยงในผิวของเรามากขึ้นมากขึ้น และดูแลผิวของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ให้เสื่อมสภาพไปตามวัยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ สารสกัด Oxygeskin ยังช่วยดูแลเรานะคะ จากแสงสีฟ้าที่เราจะต้องเจออยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะเล่นมือถืออยู่หรือว่าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็ต้องเจอกับแสงเนี้ยตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่รู้ไหมคะ ว่าแสงเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทำร้ายผิวของเราอยู่ตลอดเวลา และนอกจากนี้นะคะ สารสกัดตัวนี้ยังช่วยดูแลผิวของเราจากแสง UV ต่างๆนะคะ เวลาที่เราออกไปเจอมลภาวะข้างนอก เพราะฉะนั้นนี่คือการปกป้องการดูแลจากต้นเหตุจริงๆ ที่ Le oxi ตั้งใจที่จะพัฒนาสูตรเพื่อมาดูแลลูกค้าและแก้ไขปัญหาต่างๆ จากต้นเหตุจริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าที่ลูกค้าทุกคนจะได้รับในวันนี้นะคะ คือความลงตัวที่แตกต่าง เป็นความลงตัวที่ลูกค้าจะหาไม่ได้จากที่ไหนและยากที่จะลอกเลียนแบบ และมีเพียงสูตรเดียว และความแตกต่างนี้ก็จะทำให้ลูกค้าทุกคนได้สัมผัส รู้สึกหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเนื้อเซรั่มก็บางเบาแต่ว่าเข้มข้นนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าทุกคนได้สัมผัสครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เพราะว่าจะรู้สึกสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ Le oxi Whitening Serum เมื่อกาลเวลาฆ่าเราไม่ได้ค่ะ